เอวาสตอรี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนพ้องน้องพี่ทั้งในประเทศและทั่วโลกกันเลยนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ พี่เอวาจะพาท่านผู้ชมมาทำขนมโมจิค่ะ เป็นขนมหวานไทยชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งแนะนำเป็นของฝากในช่วงปีใหม่นะคะ มีส่วนผสมดังนี้ค่ะ ส่วนผสมของแป้งโมจิก็จะมี แป้งสาลีอเนกประสงค์ 400 กรัม นมข้นหวาน 380 กรัม เบกกิ้งโซดา 2 ช้อนชา มาการีน 100 กรัมนะคะ มาดูส่วนผสมของไส้ของขนมโมจิกันค่ะ ถั่วเหลืองซีก 800 กรัม เนื้อมะพร้าวขูด 160 กรัม น้ำตาลทราย 500 กรัม น้ำกะทิ 250 มิลลิลิตร เกลือ 1 ช้อนชา เอาละค่ะมาดูการทำไส้ของขนมโมจิกันค่ะ ก็เริ่มจากนำถั่วเหลืองนะคะ ไปล้างน้ำสัก 3-4 น้ำแล้วก็แช่ด้วยน้ำเปล่าไว้ 1 คืนค่ะ ผ่านไป 1 คืนนะคะ ก็นำถั่วเหลืองซีกไปล้างค่ะ ล้างสัก 2-3 น้ำ จากนั้นก็นำไปนึ่งให้สุกนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 45-50 นาทีค่ะ หรือว่าจนกว่าถั่วเหลืองจะสุกนะคะ จากนั้นเราก็นำถั่วเหลืองที่สุกแล้วไปปั่นให้ละเอียดค่ะ โอเคค่ะ ถั่วเหลืองปั่นละเอียดเรียบร้อย จากนั้นก็นำเกลือลงไปนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายลงไปค่ะ จากนั้นก็น้ำกะทินะคะ แล้วก็เนื้อมะพร้าวขูดค่ะ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะคะ เมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว จากนั้นเราก็นำไปผัดให้แห้งค่ะ ซึ่งก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือมากกว่านั้นนะคะ เราจะผัดให้ไส้แห้งเลยนะคะ แล้วก็สามารถปั้นเป็นก้อนได้นะคะ โอเคค่ะ จากนั้นนำไปพักให้เย็นแล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมนะคะ ซึ่งน้ำหนักประมาณ 20 กรัมนะคะ พอเราปั้นเสร็จสูตรนี้จะได้ 104 ก้อนนะคะ จากนั้นเราก็มาทำในส่วนแป้งของโมจินะคะ อันดับแรกเราก็นำแป้งสาลีอเนกประสงค์ เบกกิ้งโซดานะคะ มาร่อนค่ะ ซึ่งเราจะทำการร่อนประมาณ 3-4 รอบนะคะ เมื่อร่อนเสร็จแล้วก็ทำเป็นหลุมตรงกลางไว้ จากนั้นก็เทนมข้นหวานลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เมื่อคนเข้ากันดีแล้ว จากนั้นก็ใส่มาการีนลงไปเลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เนื้อแป้งก็จะประมาณนี้นะคะ สามารถนำหยิบมาแล้วก็สามารถปั้นเป็นก้อนได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ในส่วนแป้งของโมจินะคะ จากนั้นเราก็ใช้ฝาปิดเพื่อป้องกันอากาศเข้านะคะ แล้วก็พักไว้อีก 2 ชั่วโมงค่ะ ผ่านไป 2 ชั่วโมง เราก็มานวดแป้งเพื่อไล่ฟองอากาศออกก่อนนะคะนำแป้งที่ได้นะคะ ไปปั้นเป็นก้อนกลมค่ะ ซึ่งก้อนหนึ่งจะมีน้ำหนัก 20 กรัมนะคะ เมื่อทำเสร็จนะคะ จะได้ทั้งหมด 44 ก้อนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำผ้ามาคลุมไว้นะคะ เพื่อป้องกันแป้งแห้งค่ะ จากนั้นเราก็นำแป้งมาห่อไส้นะคะ โดยนำแป้งมาแล้วก็ใช้สันมือนะคะ กดลงไปให้แป้งแบนค่ะ แล้วก็นำไส้มาวางไว้ จากนั้นเราก็ห่อไส้ แล้วก็ปิดแป้งให้มิดเลยนะคะ จากนั้นก็มาคลึงแป้งให้เป็นก้อนกลมเนียนสวยเลยค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมื่อทำเสร็จนะคะ ก็ใช้ผ้าคลุมนะคะ แล้วก็พักไว้ 10 นาทีถึง 15 นาทีค่ะ จากนั้นเราก็นำไปอบนะคะ ซึ่งเราจะอบด้วยอุณหภูมิ 160 องศานะคะ นาน 20 นาทีค่ะ โอเคค่ะ เมื่อนำขนมออกมานะคะ เราก็ใช้เนยละลายนะคะ ป้ายหน้าค่ะ ทาหน้านะคะ ที่เราใช้เนยละลายป้ายหน้านะคะ เพราะว่าเราต้องการให้ขนมเรามันวาวนะคะ ดูน่ารับทานค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็นำไปพักให้เย็นโดยใส่ตะแกรงไว้นะคะ เอาละค่ะ มาดูหน้าตาของขนมเราค่ะ น่ารับทานใช่ไหมล่ะคะ เอาละค่ะ มาชิมดูรสชาติกันค่ะ แป้งบางนุ่มเลยนะคะ ไส้ก็หอมมะพร้าวขูดค่ะ รสชาตินะคะ ก็จะหวานมันนะคะ ลองไปทำทานดูนะคะท่านผู้ชม เมื่อเย็นแล้วเราก็จัดเก็บโดยใส่กล่องหรือว่าใส่ภาชนะแล้วก็ปิดฝาให้มิดชิดเลยนะคะ เมื่อปิดฝาไว้ไม่ให้ลมเข้า ผ่านไป1คืน แป้งจะนิ่มแล้วก็รับประทานอร่อยมากค่ะ เหมาะสำหรับของฝากในช่วงเทศกาลปีใหม่เลยนะคะ ค่ะ ใครดูแล้วชื่นชอบนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เอวาด้วยนะคะ เอวาสตอรี่ เมนูง่ายๆ ทำกินทำขายกับพี่เอวาค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูการคำนวณการตั้งราคาขายกันนะคะ โดยเริ่มจากข้อ 1 เราก็จะมาคำนวณต้นทุนต่อชิ้นกันก่อนค่ะ โดยเรานำส่วนผสมที่เราซื้อมาทั้งหมดนะคะ มาคำนวณ อย่างเช่นข้อ 1 นะคะ แป้งสาลีกิโลละ 25 บาท เราก็จะมาหาต้นทุนต่อกรัมโดยนำ 25 ตั้งหารด้วย 1,000 นะคะ ก็จะได้ 0.025 จากนั้นเราก็จะมาหาต้นทุนเป็นบาท โดยนำต้นทุนต่อกรัมไปคูณด้วยจำนวนที่ใช้ ก็จะได้ 0.025 คูณด้วย 400 ก็จะได้เท่ากับต้นทุนเป็นบาท 10 บาทนะคะ ส่วนผสมอื่นๆก็คำนวณเหมือนกันค่ะ ค่ะ จากนั้นก็นำต้นทุนที่เป็นบาทนะคะ มารวมกันเป็นต้นทุนรวม ก็จะได้ 75.44 บาท แล้วก็มาบวกด้วยต้นทุนแฝงอีก 30% ค่ะ ก็จะได้ 75.44 บวกด้วย 30% ก็จะได้เท่ากับ 98.072 บาทนะคะ ต่อมาเราก็จะมาคำนวณหาต้นทุนต่อชิ้น โดยนำจำนวนชิ้นที่เราทำได้นะคะ นั่นก็คือ 44 ชิ้น ไปหารด้วย 98.072 ก็จะได้เท่ากับ 2.229 นี่ก็คือต้นทุนต่อชิ้นค่ะ จากนั้นนะคะข้อ 2 เราก็จะมาคำนวณการตั้งราคาขายกันค่ะ โดยนำต้นทุนต่อชิ้นที่ได้นะคะ มาบวกด้วยกำไรที่เราต้องการในที่นี้ก็คือ 100% ค่ะ ก็จะได้เท่ากับ 2.229 บวกด้วย 100% ก็จะได้เท่ากับ 4.458 นะคะ สรุปแล้วราคาที่เราสามารถขายได้ก็อยู่ที่ 5 บาทไปจนถึง 10 บาท แล้วแต่พื้นที่ที่เราจะลงขายด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกับขนมโมจิใบเตยค่ะ เอวาสตอรี่ เมนูง่ายๆทำกินทำขายกับพี่เอวาค่ะ